Dekwat เก้าเก้าเก้า Studio เสนอนิทานพื้นบ้าน เรื่อง ท้าวโสวัต ท้าวโสวัตเป็นโอรสของท้าวพรหมทัตกับนางจันทาเทวี เกิดมาพร้อมกับพระขันและม้ามณีกาบ เมื่อเจริญวัย ได้รับสารเสี่ยงทายมาตามน้ำ เพื่อหาเนื้อคู่ของนางประทุมมา ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของพระฤาษี จึงตามไปพบและได้อยู่กิน ฉันสามีภรรยา วันหนึ่ง ทั้งสอง ออกไปหาผลไม้ในป่า ท้าวโสวัตถูกนายพราน ลอบประหารชีวิต ชิงเอานางประทุมมาไป ภายหลัง นางประทุมมา ก็ได้ลอบสังหาร นายพรานป่า แล้วก็พเนจรหนีออกไป พระฤาษี คอยคนทั้งสอง ไม่เห็นกลับมา จึงออกติดตาม ไปพบท้าวโสวัตนอนตายอยู่จึงชุบชีวิตใหม่ แล้วสอนวิชาอาคมให้ เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ท้าวโสวัตก็ได้ออกติดตาม หานางประทุมมา จนล่วงเข้าไปในเมืองยักษ์ และลักลอบได้เสียกับลูกสาวยักษ์ชื่อนางสุภลักษณ์ จนตั้งครรภ์ แล้วท้าวโสวัตก็ได้ออกเดินทาง ตามหานางประทุมมาอีก ส่วนนางสุภลักษณ์ก็ออกตามหาท้าวโสวัตแต่ไปพบนางประทุมมา ซึ่งกำลังตั้งครรภ์แก่ นางสุภลักษณ์ก็ได้ช่วยทำคลอด ให้นางประทุมมา ผลปรากฏว่าได้ลูกชาย ต่อมานางประทุมมา ถูกงูกัดตาย นางสุภลักษณ์จึงเลี้ยงลูกน้อย พเนจรเรื่อยไปจนถึง เมืองกุมารี เมืองนี้มีแต่ผู้หญิง ไม่มีผู้ชาย เจ้าเมืองก็ได้รับนาง ไว้เป็นน้อง นางประทุมมานั้น พระอินทร์ได้ลงมา ช่วยชุบชีวิตขึ้นใหม่ และนางก็บวชเป็นชี ส่วนท้าวโสวัตที่เดินทาง ตามหานางประทุมมา ก็ได้พบกับลูกสาวพญานาค และได้นางนาคเป็นภรรยาอีกคน แล้วเดินทางต่อไปอีก จนเมื่อพบนางประทุมมา ที่บวชเป็นชีแล้ว ท้าวโสวัตจึงให้นางสึก แล้วเดินทางออกตามหา นางสุภลักษณ์ จนพบที่เมืองกุมารี ท้าวโสวัตได้นางกุมารี ที่เป็นเจ้าเมืองเป็นภรรยาอีกคน และท้าวโสวัตก็ไปตามเอานางนาค ที่เมืองบาดาล ให้มาอยู่ในเมืองมนุษย์ด้วยกัน ทั้งหมดพากันกลับไปยังเมือง ของท้าวโสวัตและครองราชย์อย่างมีความสุข อักษรธรรมสองผูก วัดโพนเมือง ตำบลโพนเมือง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นิทานพื้นบ้าน เรื่อง ท้าวโสวัตฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Dekwat เก้าเก้าเก้า Studio เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ